สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแก้ไขท่อเดนน้ำนะครับ คือผมเจอปัญหาว่ามันไหลลงไม่สะดวกเพราะว่าจะสังเกตว่า ไอ้ตัวเนี้ย เขาปูพื้นเป็นกระเบื้องให้ แต่ว่า ดัน ไปทับกับไอ้ตัวตะแกรงท่อเดนนะครับทำให้เห็นไหมครับเนี่ย มันมี เศษปูนที่ว่ามันออกมาเนี่ยมันทำให้มันตัดรูเงี้ยครับ นี่ ทำให้มันไหลลงไม่สะดวกมันก็จะมา อยู่ตรงแค่บริเวณตรงกลาง เดี๋ยวผมจะไปหาทาง ทำโดยที่ว่าเดี๋ยวจะงัดขึ้นมาแล้วก็เอามาวางไว้ข้างบนแทน เพราะว่ามันจะได้ไม่ต้องเสียรูตรงนี้ไปเห็นไหมครับเนี่ย ตรงข้างๆเนี่ย มันทำให้ไหลไม่สะดวก เดี๋ยวผมจะลองเทน้ำให้ดูว่ามันเป็นลักษณะยังไงนะครับ เห็นไหมครับลักษณะมันจะวนมาตรงแค่ตรงกลาง เดี๋ยวผมจะลองดูใหม่และไม่รู้ว่าจะได้ผลยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะลอง เอามันขึ้นมาอยู่ข้างบน เดี๋ยวไปหาซื้อมาก่อน แล้วก็พยายามจะไม่ให้มันมาอุดอย่างเงี้ยแล้วดูมันจะไหลลงเร็วกว่านี้ไหม เดี๋ยวมาตามรับชมกันต่อเลยแล้วกัน เนี่ย อันนี้ผมซื้อมาใหม่แล้ว ตอนนี้อยู่ใน ระหว่างขั้นตอนจะเอาอันเก่าออกซึ่งก็พอสมควรเอายากเหมือนกันเนี่ย ผมซื้อมามันจะอยู่ข้างบนแล้วนะครับไม่อยู่ข้างล่างแล้ว แต่เดี๋ยวขอเอาของเดิมออกก่อน ต้องใจเย็นๆนะครับอย่าไปรีบร้อน เดี๋ยวกระเบื้องแตกก็ยุ่งเลย เอาละ สำเร็จ เดี๋ยวก็ทำความสะอาดของเดิมแล้วก็เดี๋ยวจะปูให้ดู ใกล้จบแล้วนะครับตอนนี้ผมก็ กำลัง ยาแนวไอ้ขอบที่ว่ามันเป็นไอ้นั่นไอ้ ที่มันเป็นสองชั้นน่ะแล้วมันมีร่อง ก็เลยยาไว้ก่อน เตรียมจะติดแล้ว อ่ะ เดี๋ยวจะใส่นี่ละโดยที่ว่าผมจะไม่ให้พยายาม พวกปูนอะไรมาโดนร่องน้ำเป็นอันขาดเพราะไม่งั้นมันจะมีปัญหาเหมือนเดิมอ่ะ เดี๋ยวทำไปแล้วเสียเปล่า เดี๋ยวพยายามเอาตรงนี้ดีกว่า พอเสร็จขั้นตอนนี้แล้วก็เดี๋ยวเหลือลองก็จบแล้วนะครับว่ามันจะดีขึ้นไหม บางทีผู้รับเหมาเขามาทำไว้เนี่ยเขาก็ เราไม่ได้ดูเขาตลอดก็ปัญหาก็เกิดอย่างนี้แหละครับ ใจเย็นๆนะครับไอ้พวกอย่างนี้ค่อยๆทำไป ไม่งั้นถ้าเราใจร้อนเนี่ยมันจะเสียหายได้ อ่ะเสร็จละเดี๋ยวก็มาลองแต่งๆกันละกัน เพราะว่าตอนนี้มันเละอยู่เดี๋ยวผมค่อยมาแต่งทีหลังจะเห็นว่าเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะซูมเข้าไปให้เห็นใกล้ๆเพราะว่า จะเห็นว่า ร่อง มันจะไม่ไปปิด เหมือนตอนแรกที่ว่ามันเสียรูด้านข้างไปอ่ะ เดี๋ยวพอแห้งแล้วผมจะทดสอบเทน้ำให้ดูว่ามันจะดีขึ้นไหม แต่ให้เห็นใกล้ๆนะครับก็คือ เห็นไหมมันแผ่นเดนเนี่ยแผ่นปิดฝาเดนเนี่ย มันจะถูกยกขึ้นมา จะไม่ไปวางซ้อนเหมือนตอนแรก เข้าใจว่าน่าจะไหลดีขึ้นเดี๋ยว รอมันแห้งเดี๋ยวผมทดสอบน้ำให้ดูอีกครั้งหนึ่ง ว่าจะสำเร็จหรือเปล่า เอาหลังจากแห้งเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะลองน้ำ ให้ดูนะครับเพราะว่าผมลองไปแล้วล่ะทีหนึ่ง เดี๋ยวเทให้ดูครับ เนี่ย ให้กลับไปดูตอนต้นคลิปแล้วกันว่าจะสังเกตว่าเห็นไหมครับ มันไหลลงสะดวกขึ้น ตอนแรกอ่ะมันจะมาวนๆตรงนี้อย่างเดียวเลย ลองกลับไปผมไม่รู้เทียบภาพให้ดูยังไงนะครับให้กลับไปดูตอนต้นก่อนที่ทำแล้วกัน คลิปนี้ที่จะทำให้เห็นก็คือบางครั้งอ่ะ มันอาจจะไม่ใช่เดนท่อเดนตันก็ได้อาจจะเป็นแค่เนี่ยสิ่งเล็กๆน้อยๆที่เราเห็นเห็นไหมครับว่า แค่ ฝาเนี่ย มันติดตั้งผิดวิธีอ่ะ มันก็จะทำให้เกิดปัญหาขึ้นได้ โดยที่ไม่ใช่เรื่องใหญ่เลยที่ว่าจะเป็นเรื่องท่อเดนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆเอง อ่ะคลิปนี้ก็ฝากไว้ประมาณเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ